ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่ามันด้อยค่า ลุงว่าลุงยังดีกว่าอีกหลายหลายคนเพราะลุงแบบว่าลุงยอมรับได้ในสภาพไหนก็ได้แต่อีกหลายหลายคนที่เขาฆ่าตัวตายเพราะรับแบบนี้ไม่ได้ก็มีเยอะ ชื่อนายพงษ์พันธุ์ เกาะกาเหนืออายุหกสิบสามปี
ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักคะ
ไม่มีก็มาเป่าเพลงอย่างเดียว คือนี่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายพวกศิลปินเปิดหมวกนะก็มีความสามารถอยู่บ้างทางด้านนี้ก็เคยรู้จักกับพวกนักดนตรีพอก็เห็นว่าลุงแก่แล้วเขาแนะนำให้ว่าต้องทำอะไรจะได้ไม่ต้องไปทำงานหนักอะไรก็เลยทำอย่างนี้มาเรื่อย ไม่แน่นอนนะบางวันก็ร้อยกว่าบาทบางวันก็สองร้อยกว่าบาทแล้วแต่แล้วแต่การเงินก็เกือบจะไม่ได้เลยก็มี <laughs> ทำเพื่อความอยู่รอดของเรา รู้สึกว่าทำด้านนี้แล้วก็โอเคเราเราเราอยู่ได้พออยู่ได้อาศัยว่าแล้วแต่ผู้ใจบุญเขาจะช่วยคนละห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รวบรวมกันก็ได้ไปกินข้าวกับข้าวบ้าง ไม่ไม่ไม่อายอายทำไมเราไม่ได้ไปปล้นจี้เขานะได้จากความสามารถของเราภูมิใจอะภูมิใจว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่ามันด้อยค่า ลุงว่าลุงยังดีกว่าอีกหลายหลายคนเพราะลุงแบบว่าลุงยอมรับได้ในสภาพไหนก็ได้แต่อีกหลายหลายคนที่เขาฆ่าตัวตายเพราะรับแบบนี้ไม่ได้ก็มีเยอะ เพราะแต่มันคือเรามีคนต้องดูแลถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วแฟนเราจะอยู่ยังไง แฟนลุงเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ต้องดูแลหาหมอทุกสามเดือน แล้วเราเป็นคู่ชีวิตกันนะ เวลาลุงไม่สบายก็ดูแลลุง เวลาเขาไม่สบายลุงก็ต้องดูแลเขาคือเราไม่มีลูก เราอยู่กันสองคน ลุงก็เคยพูดกับเขาว่าถ้าเขาตายก่อนนะ ก็โชคดีแต่ถ้าลุงตายก่อนนี่ก็ลำบากเพราะไม่มีใครดูแลเขา ลุงเลยบอกว่าถ้าไปก็ไปก่อนลุง เออก็บอกเหมือนกับอย่านอนตื่นสายยายทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาถ้าเราไม่สู้ก็ตายแต่ถ้าเราสู้นี่คือเผื่อจะรอด